สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาก เป็นเรื่องที่เอ่อเราทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ Snow White เจ้าหญิงผิวขาวเหมือนหิมะ ปากแดงเหมือนเลือด ผมดำเหมือนไม้มะเกลือ
อือฮึภาพจำคลาสสิกเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนจบแบบ happy ending กับเจ้าชาย คือภาพนี้มันชัดมากในหัวเรา แต่พอมาดูข้อมูลที่คุณผู้ฟังรวบรวมมาเนี่ย ทั้งฉบับดั้งเดิมของพี่น้องกริมเลยนะ แล้วก็เอ่องานตีความหลังๆของแองเจล่าคาร์เตอร์หรือนีลไกแมน
ค่ะ
มันทำให้ต้องกลับมาคิดเลยครับว่า เอ๊ะ เรื่องที่เราจำได้เนี่ย มันใช่ทั้งหมดหรือเปล่า หรือมันมีมุมอื่นที่เอ่อ dark กว่า โหดกว่า ซ่อนอยู่อีกไหม
อืม ก็น่าคิดนะคะ เพราะเทพนิยายหลายเรื่องพอไปดูต้นฉบับจริง ๆ ก็มักจะมีอะไรที่เอ่อต่างไปจากที่เราดูในการ์ตูนหรืออ่านในนิทานเด็กๆ เยอะเลย
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยลองแคะดูเรื่องราวเหล่านี้กันครับ สำรวจมุมที่อาจจะคาดไม่ถึง อาจจะน่ากลัว แล้วก็อาจจะทำให้เรามอง Snow White ไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็ได้นะ
น่าสนใจค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
เริ่มที่ต้นทางสุดๆเลยครับ ฉบับพี่น้องกริม ที่จริงๆ เขาไม่ได้ชื่อ Snow White เป๊ะๆนะครับ แต่ชื่อ Snowdrop
อ๋อ Snowdrop
ครับ จุดเริ่มต้นก็คล้ายๆที่เราคุ้นเคย ความงามของ Snow White ที่แบบโดดเด่นมาก จนราชินีเลี้ยงทนไม่ได้ โดยเฉพาะพอไปถามกระจกวิเศษคู่ใจ
อ่า ฉากคลาสสิก กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
ใช่เลย แล้วพอคำตอบมันไม่ใช่ตัวเองเท่านั้นแหละ จุดแตกหักมันก็มาเลย
ค่ะ แล้วไอ้จุดแตกหักในฉบับกริมนี่แหละค่ะ ที่เอ่อต้องบอกว่ามันดิบกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ
ยังไงครับ
คือคำสั่งฆ่าที่ราชินีให้นายพรานไปอะค่ะ ไม่ใช่แค่ว่า เออ ไปฆ่าให้ตายนะ แต่ระบุเลยว่าต้องเอาปอดกับตับกลับมาด้วย
ฮะ ปอดกับตับ
ใช่ค่ะ ปอดกับตับ เพื่อที่พระนางจะได้เอาไปเอ่อปรุงกิน
โห กินเลยเหรอครับ
กินเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ความอิจฉาเรื่องสวยกว่าแล้วอะแต่มันเป็นความแค้นความเกลียดชังที่อยากจะทำลายให้สิ้นซากไปเลย แบบว่ากลืนกินความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายไปเลย
โหดมาก แค่เริ่มก็ขนลุกแล้วครับเนี่ย ดีนะที่นายพรานยังแบบใจอ่อน
ใช่ค่ะ ยังมีความสงสารอยู่บ้าง ก็เลยปล่อย Snow White ไป แล้วก็เอาปอดตับหมูป่ามาแทนเนาะ
ครับ ราชินีก็นึกว่าสำเร็จแล้ว แต่จริงๆ Snow White รอด เข้าป่าไปแล้วก็ได้ไปอยู่กับเอ่อคนแคระทั้งเจ็ด
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นไงคะ พอราชินีกลับไปเช็คเรตติ้งเอ้ยเช็คความงามกับกระจกอีก
อ่ะโป๊ะแตกสิครับ
โป๊ะแตก กระจกก็บอก Snow White ยังอยู่จ้า แล้วยังสวยที่สุดด้วย ทีนี้ราชินีแบบ โอ้โห ไม่ยอมแล้ว ต้องลงมือเอง
ครับ
แล้วแผนของราชินีในฉบับกริมเนี่ย มันไม่ใช่แค่แอปเปิลเหมือนในการ์ตูนนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวค่ะ พยายามถึง สาม ครั้งเลยนะ
สามครั้งเลย
ใช่ค่ะ ครั้งแรกนี่ปลอมเป็นหญิงแก่ขายของ เอาเชือกรัดเอวสวยๆอะค่ะ มาล่อ
เชือกรัดเอว
ใช่ใช่เลเซสอะค่ะ พอ Snow White สนใจก็อาสาผูกให้ แล้วก็รัดซะแน่นเลย จน Snow White หายใจไม่ออก สลบไปเลย
โห เกือบไปแล้ว
เกือบไป แต่คนแคระกลับมาทันพอดีก็เลยแก้เชือกออกได้ทัน รอดไปครั้งแรก
รอดหวุดหวิดเลย แล้วครั้งที่สองล่ะครับ
ครั้งที่สองก็ยังไม่เข็ดค่ะ ปลอมตัวมาอีกรอบ คราวนี้เอาหวีอาบยาพิษมาขาย
หวี
ค่ะ บอกว่าเป็นหวีวิเศษ สวยมาก Snow White ก็เอ่อเชื่ออีกแล้วยอมให้ลองหวีผมให้ พอหวีปักลงไปเท่านั้นแหละ สลบอีกรอบ
แล้วคุณแคก็มาช่วยทันอีก
ใช่ค่ะ กลับมาเจอก็ดึงหวีออกให้ทันอีก Snow White ก็ฟื้นอีกรอบ
ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาสองครั้งติดๆ แล้วครั้งที่สามนี่คือ Apple ที่เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ
ครั้งที่ สาม นี่แหละค่ะ Apple แต่ก็มีรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะ คือราชินีปลอมเป็นหญิงชาวสวน เอาแอปเปิลมาให้ ลูกหนึ่งสวยมาก แดงครึ่งหนึ่ง เขียวครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ที่มีสองสี
ใช่ค่ะ แล้ว Snow White ตอนแรกก็ไม่กล้ารับแล้วไงคะ เริ่มระแวง ราชินีเลยต้องโชว์เหนือ ผ่าแอปเปิลออก แล้วตัวเองก็กัดซีกสีเขียวที่ไม่มียาพิษกินให้ดู
อ๋อ โชว์ว่าปลอดภัย
ใช่ค่ะ Snow White เห็นว่า เออ ยายคนนี้กินได้นี่นา ไม่เป็นไร เลยรับซีกสีแดงที่อาบยาพิษไว้มากิน พอกัดไปคำเดียวเท่านั้นแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ ล้มฟุบสลบไปเลยคราวนี้ คนแคระกลับมาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว คิดว่าตายจริง ๆ แล้ว
ก็เลยสร้างโลงแก้วให้
ใช่ค่ะ สร้างโลงแก้วอย่างดีเลย แล้วตอนฟื้นเนี่ยนะที่เราจำจำกันมาคือ เจ้าชายมาจูบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุมพิตรักแท้
แต่ในกริมนี่เอ่อไม่ใช่เลยค่ะ
อ้าว แล้วฟื้นได้ยังไงครับ
คือเจ้าชายผ่านมาเจอโลงแก้วเห็น Snow White สวยมาก เหมือนคนนอนหลับ ก็เลยแบบถูกใจ
อยากได้
อยากได้ไม่ใช่ตกหลุมรัก
คือ อยากได้โลงไปตั้งไว้เฉยๆอะค่ะ
อ่ะ
ก็เลยขอจากคนแคระไป คนแคระก็ยอมให้ แต่ตอนที่คนรับใช้ของเจ้าชายกำลังแบกโลงไปอะค่ะ ดันสะดุด
สะดุด
สะดุดรากไม้ โลงก็เลยกระแทกพื้นอย่างแรง
ขับ
แล้วแรงกระแทกนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ชิ้นแอปเปิลที่ติดคอ Snow White อยู่มันกระเด็นหลุดออกมา
อ๋อ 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 ไม่ใช่จูบ แต่เป็นเพราะสำลักแอปเปิลออกมาเธอก็ไอแคกๆ
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ลืมตาฟื้นขึ้นมาเองเป็นอุบัติเหตุล้วนๆ ไม่มีความโรแมนติกใดๆ ทั้งสิ้น
โอ้โห พลิกเลยนะ ความเชื่อวัยเด็กผมสลายไปเลย แล้วตอนจบอะครับ ที่เขาว่ากันว่าโหดมากๆเลย
โหดจริงค่ะ อันนี้คือไฮไลท์ความโหดเลยในงานแต่งงานของ Snow White กับเจ้าชายคนนั้นแหละ ราชินีใจร้ายก็ เอ่อ ไม่รู้อีท่าไหน ดันมาร่วมงานด้วย
อ้าว มาทำไมเนี่ย
คงอยากมาเห็นเจ้าสาวคนใหม่มั้งคะ พอรู้ว่าเป็น Snow White เท่านั้นแหละก็โดนจับได้เลย แล้วก็โดนลงโทษ
ค่ะ แต่การลงโทษนี่คือแบบ สุดๆ ไปเลย คือเขาเอารองเท้าเหล็ก ไปเผาไฟจนร้อนแดง
รองเท้าเหล็กเผาไฟ
ใช่ค่ะ แล้วก็บังคับให้ราชินีสวมรองเท้าคู่นั้น แล้วเต้นรำไปเรื่อยๆ ต่อหน้าแขกในงานนะคะ
โอ้โห เต้นจนกว่าจะทนไม่ไหว แล้วก็ขาดใจตายไปตรงนั้นเลย
โหดร้ายมากจริง ๆ ครับ เป็นการจบที่แบบตาต่อตาฟันต่อฟันสุด
ใช่ค่ะ สะท้อนความยุติธรรมแบบยุคนั้นเลย ไม่มีการให้อภัยใด
ๆ ฟังแค่ฉบับกริมนี่ก็รู้สึกว่ามันเข้มข้น รุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ แต่นี่ยังไม่หมดนะ เรามีอีก สอง เวอร์ชั่นที่เอ่อน่าสนใจไม่แพ้กันเลย จากข้อมูลที่คุณผู้ฟังให้มา
ๆ ค่ะ มีอะไรคะ
มีเรื่องสั้นมาก ๆ ครับ แต่แบบบรรยากาศมันสุดยอดมากของ Angela Carter ชื่อ The Snow Child หรือเด็กหิมะ
อ๋อ เรื่องนี้สั้นแต่ทรงพลังมากค่ะ
ใช่ครับ เรื่องมันมีอยู่ว่ามีเขากับเคาเทส ขี่ม้ากลางหิมะ แล้วเขาก็พูดเปรยๆขึ้นมาว่า อยากได้เด็กผู้หญิงผิวขาวเหมือนหิมะ แก้มแดงเหมือนเลือด ผมดำเหมือนขนนกกา
คำอธิษฐานแบบ Snow White เป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับ แล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเด็กผู้หญิงแบบนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาจริง ๆ ยืนเปลือยอยู่กลางหิมะเลย
ค่ะ แล้วบรรยากาศมันตึงเครียดทันทีเลยเนาะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แฟนตาซีแล้วอะมันเหมือนเอ่อจิตวิทยาความอิจฉาริษยา เคาเตสนี่คือเกลียดเด็กคนนั้นทันทีเลย
ใช่ค่ะ แสดงออกชัดเจนมาก แล้วมันก็จบลงแบบเร็วและเย็นชามาก
ครับ จบยังไงนะครับ
คือคาวเตสหยิบดอกกุหลาบที่เหน็บไว้ออกมา แล้วก็โยนให้เด็กหิมะ พอเด็กคนนั้นรับ หนามกุหลาบก็ทิ่มมือเลือดออก แล้วร่างนั้นก็เหมือนละลายหายไปเลย
ละลาย
ค่ะ เหลือแค่รอยเลือดบนหิมะกับดอกกุหลาบ จบแค่นั้นเลย
โห สั้นมากแต่แบบจุกอกเลยนะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนคาร์เตอร์สกัดเอาแค่แก่นของความริษยา ความรุนแรง ความตายออกมาจากเทพนิยายเดิม ตัดพวกแฟนตาซีออกหมด เหลือแค่ความดิบเถื่อนของอารมณ์มนุษย์ล้วนๆเลย น่ากลัวไปอีกแบบนะคะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ มันทิ้งความรู้สึกแบบว่างเปล่าเย็น ๆ ไว้เลย เอาละครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายที่ผมว่าพีคสุดและพลิกมุมมองแบบสุด ๆ เลยจากข้อมูลชุดนี้ เรื่อง Snow Glass Apples ของ Neil Gaiman
อ่า เรื่องนี้ดังมากค่ะ เป็นการเล่าเรื่องจากมุมของราชินีเลี้ยง
ใช่เลยครับ แค่ไอเดียว่าให้นางร้ายเป็นคนเล่าเรื่องเองนี่ก็น่าสนใจแล้วเนาะ
ค่ะ แล้วมันเปลี่ยนไปหมดเลยจริง ๆ
ในเรื่องนี้ราชินีไม่ใช่หญิงแก่ขี้อิจฉาแล้ว แต่เป็นหญิงสาวที่แต่งงานกับกษัตริย์ม่ายลูกติดเพราะรักจริง ๆ แล้วก็พยายามจะเป็นราชินีที่ดี แต่ลูกเลี้ยงที่เจอเนี่ยสิครับ มันไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ คือไกแมนสร้าง Snow White ขึ้นมาใหม่เลย ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เอ่อ น่าสะพรึงกลัว
น่าสะพรึงกลัว ยังไงครับ ผิวขาวปากแดงผมดำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
รูปโฉมภายนอกเหมือนเดิมค่ะ แต่เนื้อแท้ข้างในนี่สิ ราชินีเล่าว่า Snow White มีลักษณะเหมือนเอ่อแวมไพร์หรืออะไรสักอย่างที่ดูดพลังชีวิตคนอื่น
แวมไพร์
ทำนองนั้นค่ะ มีฟันแหลม ดื่มเลือด มีฉากกัดนิ้วราชินีเลือดซิบ แล้วราชินีก็เชื่อว่า Snow White นี่แหละที่ค่อยๆ ดูดพลัง หรือดูดเลือดจากกษัตริย์ผู้เป็นพ่อจนท่านป่วยตายไป
โห
แล้วร่างกาย Snow White ก็เย็นเฉียบ ไม่กินอาหารปกติเลย
แล้วพวกคนแคระล่ะครับ ในเรื่องนี้เป็นยังไง
ไม่มีคนแคระใจดีค่ะ แต่เป็นคนป่า forest folk สิ่งมีชีวิตลึกลับในป่า ที่ราชินีแอบไปเห็นในกระจกวิเศษว่า Snow White ไปมีสัมพันธภาพทางเพศด้วย ซึ่งมันดูเหมือนกันเอ่อแลกเปลี่ยนพลังงานหรืออะไรทำนองนั้น ไม่ใช่ภาพใส ๆ เลย
พอ Snow White กลายเป็นแบบนี้ การกระทำของราชินีก็เลยไม่ใช่ความอิจฉาแล้วสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันกลายเป็นการป้องกันตัวป้องกันอาณาจักรจากสิ่งมีชีวิตที่อันตรายเหนือธรรมชาติที่กำลังคุกคามทุกคนอยู่
อย่างตอนส่งนายพรานไปเอาหัวใจนี่ก็คือ
ก็คือพยายามจะกำจัดภัยร้ายนี่แหละค่ะ ไม่ใช่เพราะอยากกินแบบกริม แต่พอเอ่อนายพรานเอาหัวใจกลับมาให้ ซึ่งคงเป็นหัวใจสัตว์อีกตามเคย หัวใจดวงนั้นมันดันยังเต้นอยู่
เต้นอยู่
ใช่ค่ะ เต้นตุบๆอยู่ในมือราชินีเลย ราชินีก็กลัวมาก เลยเอาไปแขวนเก็บไว้ไม่กล้าทำอะไรมัน
โห และแอปเปิลล่ะครับ
แอปเปิลอาบยาพิษ ก็เลยกลายเป็นเหมือนอาวุธสุดท้ายที่ราชินีสร้างขึ้นมา เพื่อจะหยุด Snow White ให้ได้จริง ๆ ใช้เลือดตัวเองผสมยา ร่ายมนต์เพื่อให้มันแรงพอที่จะจัดการกับสิ่งมีชีวิตแบบนี้ได้ เป็นการกระทำจากความสิ้นหวัง เพื่อเอาชีวิตรอดไม่ใช่ความริษยาเลย
โห พล็อตมันพลิกไปหมดเลย และเจ้าชายล่ะครับ เจ้าชายในเรื่องนี้เป็นยังไง
เจ้าชายในเรื่องนี้ก็เอ่อมืดมนไม่แพ้กันเลยค่ะ ไกแมนตีความว่าเจ้าชายคนนี้มีรสนิยมทางเพศแบบชอบมีอะไรกับศพ necrophilia ค่ะ
หา จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้หลงรักความงามตอน Snow White มีชีวิตนะ แต่มาถูกใจอย่างแรงตอนเห็นร่างไร้ชีวิตในโลงแก้วต่างหาก
แล้วแล้วการฟื้นคืนชีพของ Snow White ล่ะครับ ไม่ใช่จูบ ไม่ใช่โลงกระแทกแล้วมันคืออะไร
เรื่องไม่ได้บอกตรงๆค่ะ แต่ทิ้งนัยยะไว้แบบชวนขนลุกเลยว่า การกระทำบางอย่างของเจ้าชายที่มีต่อร่างในโลงนั่นแหละ ที่มันไปปลุก Snow White ขึ้นมา ไม่ใช่พลังรัก แต่เป็นปฏิกิริยาจากความต้องการอันผิดปกตินั่นแหละค่ะ
โอ้โห สุด ๆ ไปเลยครับเรื่องนี้ แล้วตอนจบสุดท้ายล่ะครับ พอ Snow White ฟื้นแล้ว
ตอนจบก็คือฝันร้ายที่สุดของราชินีเลยค่ะ Snow White ฟื้นขึ้นมา มีพลังอำนาจมากขึ้น มีเจ้าชายกับกองทัพหนุนหลัง เธอกลับมาทวงบัลลังก์แล้วก็เดินไปดึงหัวใจที่ยังเต้นตุบๆ ที่ราชินีแขวนไว้นั่นแหละค่ะ กลับเข้าร่างตัวเอง
โห
แล้วราชินีก็กลายเป็นนางร้ายในสายตาทุกคน ถูกตราหน้าว่าเป็นแม่มด พยายามฆ่าลูกเลี้ยงผู้น่าสงสาร สุดท้าย Snow White ผู้เป็นอมนุษย์ก็ได้ครองทุกอย่าง เป็นผู้ชนะที่ได้เขียนประวัติศาสตร์ในแบบของตัวเอง
ฟังแล้วอึ้งไปเลยครับ แบบโหมันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เราเคยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไกแมนทำได้สุดยอดมาก คือการท้าทายความคิดเรื่องความดีความชั่วในเทพนิยายไปเลย เขาทำให้เราเห็นว่าเรื่องเล่าต่างๆ เนี่ย มันอาจจะถูกบิดเบือนโดยผู้ชนะก็ได้ ใครคือเหยื่อ ใครคือผู้ร้ายกันแน่ มันอาจจะไม่ได้มีคำตอบง่ายๆ ขาวกับดำเสมอไปนะคะ
จริงครับ โอ้โห การเดินทางของเราวันนี้ จากกริมที่โหดร้ายดิบเถื่อน มาสู่คาร์เตอร์ที่เย็นเยียบ แล้วก็มาถึงไกแมนที่พลิกทุกอย่างไปหมดเลยทำให้เห็นจริง ๆ ครับว่าเทพนิยายเรื่องเดียวเนี่ย มันมีมิติมีแง่มุมให้สำรวจเยอะมากจริง ๆ โดยเฉพาะมุมที่เอ่อมืดมนและซับซ้อนแบบนี้
มันก็ทำให้สงสัยนะคะว่าทำไมเวอร์ชั่นที่มัน dark dark รุนแรงแบบเนี้ยถึงยังคงถูกเล่าถูกสร้างซ้ำอยู่เรื่อยๆ มันสะท้อนอะไรในใจเราหรือในสังคมหรือเปล่าคะ ความกลัวความปรารถนาลึกๆอะไรแบบนี้
น่าคิดมากครับ หรือการได้รู้เวอร์ชั่นพวกเนี้ยมันทำให้เรามองเทพนิยายเดิมเปลี่ยนไปไหม หรือมันแค่เพิ่มสีสัน เพิ่มความลึกให้เรื่องที่เราคุ้นเคยกันแน่
อืม นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง
ลองไปค้นคว้าดูอาจจะเจออะไรที่น่าประหลาดใจอีกเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ น่าสนุกดีเหมือนกัน
ครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลของคุณผู้ฟังในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจโลกอันซับซ้อนของ Snow White ด้วยกันครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ สนุกมากค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง เม้ง Solutions ด้วยครับ